สวัสดีครับท่านสมาชิก วันนี้วันพุธที่ 5 กรกฎาคม 60 ครับ นกคุณเสียก็เอา หัวอาหารยี่ห้อ Natural นะครับ ตัวนี้บอกตรงๆว่าดีมากเลย ทำมาจาก ไข่ไก่ ทั้งเปลือกทั้ง เนื้อไข่ ครับ ตัวนี้ใช้บำรุงตอนที่ว่า นกช่วงซ้อมช่วงแข่งเนี่ยดีมากๆเราใช้ช่วงนั้นดีกว่าเพราะว่ามันแพงนะครับ ถุงหนึ่งประมาณ 1,400 บาท 3 กิโล ครับ กง DK0BANG0BON ให้มันกินมื้อแรกก็ ทำท่าจะไม่กินแต่จิกนะ จิกปล่อยจิกปล่อยจนเกลื่อนพื้นเลย แต่พอ5 นาทีให้หลังเนี่ยมันตามเก็บกัน ทุกเม็ดเลย เรียกว่ากินกันเช็ดเลย อร่อยคงจะอร่อยรู้รสแล้วอร่อย ตัวนี้ดีมากเลยนะให้ตอนที่นก กลับจากซ้อมกลับจากแข่งเนี่ย มันจะเสริมสร้างกล้ามเนื้อได้เร็วนกฟื้นตัวไว ครับ สมาชิกลองดูนะ หาซื้อได้ที่พมรชัยนั่นแหละ คุณอ้ำคุณพมรชัย นกกินนะครับไม่ต้องกลัวว่านกไม่กินถ้าไม่กินซื้อแล้วไม่กินนี่เอามาให้นกคุณเสียเลย ยินดี รับเสมอ นกกินดี ครับ นี่ให้กินไปรอบแล้ว ครับเดี๋ยวจะให้สมาชิกดูว่ามันกินกันขนาดไหนชอบขนาดไหน นะครับ ให้มื้อแรกมันไม่อยากจะกิน จิกปล่อยจิกปล่อย ครับเดี๋ยวจะลอง ให้กินอีกรอบนะให้สมาชิกได้ชม โอ้นี่เห็นแล้วเป็นขนมเลย ชอบยิ่งกว่าถั่วลิสงอีกเห็นไหมครับ สุมหัวกันกินเลย แต่ให้กินบ่อยไม่ได้แพง แพงเกินแล้วก็มันจะมากเกินไป สารอาหารจะมากเกินไป ครับดูสิครับ มื้อแรกอย่าตกใจ มันจะไม่กล้ากินมันไม่เคยไม่คุ้นลิ้น แต่พอผ่านลิ้นไปเม็ดนึงเนี่ยโอ้โห ถั่วลิสงยังสู้ไม่ได้เลยแย่งกันเลย ดีกว่าถั่วลิสงนะถ้าจริงๆถ้าพูดกันตามเนื้อผ้าเนี่ยเพราะว่าพวกนี้มันไม่มีเชื้อรา ถั่วลิสงเราให้เนี่ยจะเป็นดาบสองคม อมความชื้นถ้าเราไม่ตากแห้งเนี่ยมันจะอมความชื้น อยู่ในถุงนานๆมันก็จะเป็นราโดยที่เราไม่รู้นะครับ แต่ตัวนี้แทนถั่วลิสงได้ แต่ก็ขอบอกว่ามันแพง ต้องใช้ในช่วงที่จำเป็นจริงๆ ช่วงแข่งช่วงซ้อมช่วงแข่งนกกลับมาโทรมสุดอะไรพวกนี้ กรอกใส่ปาก เดี๋ยวก็ฟื้นตัว เพราะระบบการย่อยเนี่ยมันใช้ของสัตว์ปีกด้วยกันใช้ไข่ไก่ บางคนไม่รู้เอา คิดว่านกพิราบมันกินได้ทุกอย่างมันไม่ใช่หรอกครับ เอนไซม์มันจะไม่ย่อยมันจะกระบวนการย่อยมันจะไม่เหมือนกัน นกพิราบไปกินเนื้อสัตว์มันก็ไม่ย่อย นะครับ ให้สิงโตมากินหญ้ามันก็ไม่ย่อย ให้เสือสิงโตกินหญ้ามันก็ไม่ย่อยเหมือนกัน มันเอนไซม์กันคนละแบบ กระบวนการเห็นไหมครับ เกลี้ยงเลย ถามว่ามีอีกไหม พวกนกมันถามป๋าพบอลชัยว่ามีอีกไหม ครับ ช่วงแข่งหน้าซื้อติดกรงไว้นะ แนะนำ ส่วนนกจะเก่งไม่เก่งมันก็อีกเรื่องหนึ่งไม่เกี่ยวกันอยู่ที่สายพันธุ์ท่านแล้วก็เทคนิคในการเลี้ยงของท่าน แต่นกถ้ามันแข็งแรงสมบูรณ์แข็งแรงกล้ามเนื้อดีเนี่ยเราก็เป็นต่อแล้ว ครับ ใส่ห่วงก็อาจจะได้ทุนคืนมีกำไรด้วย ถ้านกมันไม่หาย มันมีพลังในการบินกลับ ไม่ใช่ว่ากินแล้วจะได้ถ้วยนะ อย่าไปฟุ้งซ่านถึงขนาดนั้น นกจะได้ถ้วยองค์ประกอบมันหลายอย่าง 1สายเลือด 2ทำเล 3การดูแล ไม่ใช่ว่ากินอาหารตัวนี้แล้วจะได้ถ้วยวิเศษวิโสเป็นอาหารวิเศษมันไม่ใช่หรอกครับแต่มันเป็น หนึ่งใน ขั้นตอน ที่ กินเข้าไปแล้วมันจะสร้างกล้ามเนื้อนก พอนกมีกล้ามเนื้อนี่ทุกอย่างมันก็ จะดีตาม step ของมันครับ ถ้วยไม่ถ้วยมันอยู่ที่ท่านแล้ว อยู่สายเลือดอยู่ทำเล อยู่ที่เทคนิคของท่านในการ จะปฏิบัติยังไงกับมัน ครับ ช่วงแข่งนี่ที่นี่ต้องใช้ อย่างน้อย 4-5 ถุงก็แหละกว่าจะจบสายนะครับ ต้องให้กินเสริมกินข้าวเสร็จก็เสริมไป ไม่ได้ให้กินแทนข้าวนะ อาหารพวกนี้อาหารเสริมพวกนี้อย่าไปคิดว่ากินแทนข้าวนะไม่ใช่ ตัวหนึ่งเฉลี่ยอาจจะกินเข้าไปสัก3 เม็ด4 เม็ด เป็นตัวเสริม ไม่ได้กินเอาอิ่มนะ ให้มันกินข้าวเสร็จก่อน กินข้าวเสร็จแล้วท่านก็มาโปรยพวกนี้เสริมให้มัน โอเคแล้วครับ